ก็สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ช่วงนี้นั่งเล่น Google Map นะครับ Google Map ก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเจอไอ้นี้นะ ตรงไหนแล้ววะ อ้าวหายละ นี่อย่างเท่นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นเป็นวงกลมเห็นไหม อย่างเท่ ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ มาดูแล้วก็คือนิคมสร้างตนเองพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จะมีวงกลมแบบเนี้ย5วงนะ คือเป็นการสร้างบ้านคล้ายๆผังเมืองอ่ะ คือออกแบบผังเมืองใหม่ มันเป็นสวนปาล์มนะ ตรงนี้เป็นสวนชาวบ้าน สวนบริษัทอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาเหมือนว่า ไอ้ วางผังเมืองไว้แบบนี้เลย เหมือนคล้ายๆจังหวัดยะลานะ ก็คือมีจุดศูนย์กลางแล้วก็เป็นวงกลมวงกลมไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นใยแมงมุม นะครับ นี่ผมเพิ่งเห็น จริงๆก็เห็นนานแล้วแหละ แต่ว่าไอ้นี่มัน อัปเดตแผนที่นะครับ ใหม่ ก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะ ไปดู Street View ซิว่าชุมชนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอยู่5กลุ่มนะ 5 วงกลมนะครับ 1 2 3 4 5 โอ้ น่าสนใจมาก เป็นการออกแบบผังเมืองนะครับ อ่ะ ไหนลองเข้า Street View ดูสิ เข้าไม่ได้เหรอ เอ้ย ได้ดี มันต้องเข้าได้เลยเนาะ อ่ะ ไปเที่ยวกัน ดูในมุมมอง Street View ครับ นี่ถนน อ่ะ เดี๋ยวเปิดไอ้นู้นเทียบเลย ครับ นี่ หันหน้าเข้าหมู่บ้านนะครับ ครับ เดินไปเรื่อย ข้างๆเป็นอะไร ข้างๆเป็นสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์ม พื้นที่ตรงนี้เป็นปาล์มบริษัทเยอะนะครับ บางทีอาจจะเป็นปาล์มบริษัท นี่วงกลมชั้นที่1นะครับ ก็เจอทางแยกนะ ทางแยกไปได้ไหมเฮ้ย ทางแยกไปได้นะครับ ก็เข้าไปในวงกลมมานะ ไหนลองขับเข้าไปในวงกลมเรื่อยๆดูดิ ไปให้ถึงจุดตรงโน้นสิ ก็เป็นถนนดินอยู่นะ อันนี้แผนที่เก่านะครับ ปี 2023 นะครับเพื่อน แต่ก็คือเป็นการออกแบบ เป็นการเริ่มต้นการออกแบบที่ดีนะ สำหรับผังเมืองในอนาคต เผื่อว่ามันเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นมานะครับ มันก็จะคล้ายๆกับจังหวัดยะลานะครับ เป็นใยแมงมุมอะไรแบบนี้ นี่ ปึ้ง มาชนเส้นหลักนะครับ มาชนเส้นหลักทางนี้ ปึ้ง อ่ะ เจอเส้นหลักละ อ่ะ ไหนลองเข้าไปดู วงกลมชั้นที่2สิ เฮ้ย บ้านหลังนี้สวยเลย นี่ โอ้ หลังนี้สวย โอ้ บ้านสวย บ้านสวยครับ นี่วงกลมชั้นที่2นะครับ นี่ ถึงละ นี่ สี่แยกวงกลมชั้นที่2 โอ้โห แยกนี้บ้านสวยเลย เฮ้ย นี่สร้างบ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม ดีงาม ดีงาม ชั้นที่สองชั้นที่สองเป็นถนนซีเมนต์แล้วนะ รอบนอกยังเป็นถนนดินนะครับ มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ก็คือความเจริญเริ่มต้นจากข้างในออกไปข้างนอกอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ข้างในบ้านเลยก็สวยๆนะครับ มีฐานะ ไปดู เส้นโน้นสิไปดูศูนย์กลางดิอ่ะ ขับไปดูศูนย์กลาง ศูนย์กลางนี้ต้องเป็นศาลหลักเมืองนะถ้าเกิดว่าเป็นชัยยะถ้าเกิดว่าเป็นที่ยะลานะครับ ไปดูศูนย์กลางจุดตัดสี่แยกกลางวงกลมนะครับ กลางวงกลม เฮ้ย อะไรเอ่ยนี่สี่แยก สี่แยกก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็เป็นถนนลาดยางนะ ลาดยางทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบผังเมืองที่น่าสนใจนะครับที่เท่เลย ดูจาก มุมบนต่อเห็นไหม นะครับมีอยู่5วงเลย เยี่ยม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  อ่ะก็อยู่ที่พระแสงนะเพื่อนๆลองดูพิกัดเลย นะครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง